จินี่แซ่บบ่แซ่บแซ่บบ่ฮะข้าวเหนียวกับสิ้นหลอดแซ่บอยู่บ่แซ่บฮะเอาของเล่นน้องออกมาก็อยากนั่งนั่งรถน้อง แล้วก็หมองนั่นก็นั่งอีก เอาของเล่นออกมาให้น้องนั่ง เอื้อยก็อยากนั่ง เมนูแซ่บของจินนี่ก็คือข้าวเหนียวกับสิ้นหลอดแซ่บอยู่บ่นั่นเต้นไปนำมา Head and shoulder <laughs> Head shoulder and knee and toe knee and toe ตัวลูก <laughs> เพิ่นเต้นนะหัวไหลหัวไหลเฮ็ดเพิ่นว่า <laughs> น่ะอุ้ยกินเอากินเอาแล้วมันมักขนาดได้ข้าวเหนียวกับสิ้นหลอดแห้งนี่หัวหยองของแม่กินข้าวเหนียว ตุยตุยเลย หัวหยองของแม่แซ่บบ่แซ่บ good ยก good โชดิโป้ง good good <laughs> ฮะจินี่ good ไหม Taste good เบิ่งแต่การ์ตูนเบิ่งมักขนาดได้นะป้าป่าพริกเพิ่นนะเป๊ปป่าพริกกับเบบี้จอนนั่นไหนไหนไหนดูเบบี้จอนเบบี้จอนนอนยิ้มอยู่สบายพ่นน้ำลายตูดตูดเบบี้จอนจ้าเอ๋เบบี้จอนกินกับยัง กินบักหุ่งสุก นอนอุ้ยตุยอยู่เบบี้จอนสบาย นอนยิ้มอยู่เอื้อยก็กินข้าวเหนียวกับสินหลอด อีตันก็กินกับหยังบักหุ่งสุกเฮ็ดเอ้ยตามนอนอำตามเลยอิ่มหลาย มาขนาดบักม่วงสุกกับบักหุ่งสุกนี่อีตันเอื้อยก็เอื้อยแต่เบบี้จอนเบบี้จอนเบบี้พริกเบบี้พริกบ่ลูกละ <laughs> บ้าบุ้มบุ้มบ้าดูมาเบิ่งคนกินข้าวเหนียวตุยตุย <laughs> จินนี่จินนี่ good taste good แซ่บบ่ฮะข้าวเหนียวกับซีหลอดแซ่บบ่อืม หัวหยอง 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 แซ่บบ่ เอ้าบ่แซ่บคือกินซะน่ะ แซ่บอยู่บ่ แซ่บจ้ะ ยกนิ้วโป้ขึ้นนิ้วโป้ขึ้นจังได good ฮะ good เอ้ยขี้อายนี่ เอากินอีกแม่น่ะกินอีกเร็ว คุณนะคุณนะโอ้ทีละคำทีละคำบ่บ่บ่อย่ากินหลายอย่ากินหลายกินทีละคำ พูนนะ no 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 นั่นเอาออกทีละคำลูกกินทีละคำเออเอาทีละคำลูกมันคำใหญ่หนูยำบ่ได้ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นอย่างนี้จีนี่ น่าน่าเพิ่นเกิดเพิ่น <laughs> อีหัวหยองหัวหยองกินข้าวเหนียวตุยตุยเลยโอเคค่ะว่าลูก bye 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 จุ๊บหมาด้วย น่ะน่ะอาหารถือใจเพิ่น